สวัสดีครับ ในส่วนนี้เป็นวิดีโอของ BricsCAD นะครับในการเรียก Standard Part ออกมานะครับ ตัวที่ผมใช้นี่เป็นตัว BricsCAD เวอร์ชัน Pro นะครับ ในส่วนของ Standard Part นะครับ เราคลิกขวานะครับที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราเลือกที่ Panel นะครับ และเลือกคำว่า Library ออกมานะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของ Library ของโปรแกรม BricsCAD นะครับ ตอนนี้นะครับผมใช้เป็นแบบ Modeling อยู่นะครับ ผมลองเข้าไปตรงนี้นะครับ Standard Part นะครับ เข้าไปที่ Fastener นะครับ แล้วลองเข้าไปที่ Bolt นะครับ ตัวนี้นะครับเอาเป็น ไอ เอส โอ ละกันนะครับ ลองเลือกมาหนึ่งตัวนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ จะเห็นว่านะครับ จะมีเป็น Standard Part ถูกเรียกออกมาใช้งานนะครับ เราคลิกซ้ายวางได้เลยนะครับ จะเห็นว่ามีเกลียวออกมาด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่มีเกลียวออกมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปตรง Setting นิดนึงนะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ เลือก Option นะครับ พิมพ์คำว่า Thread นะครับ จากนั้นนะครับกดปุ่มลงล่างตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีคำว่า Standard Part นะครับ แล้วก็มีคำว่า Thread ตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ จะแสดงสัญลักษณ์เกลียวแบบนี้นะครับ ให้คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ ลองดูตรง Property ตรงส่วนนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับความยาวได้นะครับ และปรับไซส์ได้นะครับ เช่น ผมต้องการความยาวเป็น สองร้อย นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเปลี่ยนเป็น สองร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ Standard Part ในของ BricsCAD ตัว Pro นะครับ จะมีให้เลือกใช้งานเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ Fastener นะครับ มีนัทนะครับ อันนี้มีหลายตัวเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างในการเลือกใช้งานของตัว BricsCAD นะครับ เวอร์ชัน Pro นะครับ ในส่วนของการเรียกใช้งาน Standard Part นะครับ